กระทู้ถามสดเรื่องมาตรการ การแก้ไขแก้ปัญหานักเรียนไม่มีที่เรียน ผลจากการสั่งปิดโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา คุณแวมหาดีแวดาโอเป็นผู้ตั้งคำถามถามนายกรัฐมนตรีเชิญท่านผู้ตั้งคำถามครับ
เรียนท่านประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เคารพครับกระผม นายแพทย์แวมาหดี ผู้ตั้งกระทู้สดในวันนี้ครับ จากกรณีที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ได้สั่งปิด โรงเรียน อิสลามบูรพาซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ห้า ตำบลกะลัวเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ห้า ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ด้วยเหตุผล ด้านความมั่นคง นะครับ โดยอ้างในเหตุผลที่ชี้แจงต่อผู้เกี่ยวข้อง และสื่อมวลชนว่า เนื่องจากการสอบสวนข้อเท็จจริงครับ เชื่อได้ว่าผู้บริหารโรงเรียนรู้เห็น ว่าโรงเรียนดังกล่าวนั้นเป็นแหล่งที่มีการประชุมวางแผนก่อการร้าย ปลูกฝังอุดมการณ์ที่เป็นภัยต่อประเทศชาติ มีการใช้บริเวณโรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกอาวุธ และเป็นแหล่ง หลบซ่อนของผู้ก่อการร้ายหลังปฏิบัติการเสร็จสิ้นแล้ว แต่ทางผู้บริหารกลับ ไม่มีมาตรการใดๆในการที่จะกำจัดสิ่งเหล่านั้น จึงผิดตามพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ จึงได้สั่งถอนใบอนุญาต ดังกล่าวครับ ก่อนที่ผมจะตั้งคำถามผลกระทบต่อนักเรียนนั้น ตรงประเด็นว่าถอนหรือไม่ถอนอันนั้น คงเป็นอยู่ในดุลยพินิจของฝ่ายผู้ว่าและก็ฝ่ายความมั่นคงครับ เราคงจะไม่พูดถึงประเด็นนั้น แต่สิ่งที่เราอยากจะเรียนให้ทางท่านประธานทราบก็คือว่า จากการจับกุม นะครับผู้ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ในช่วงหลังนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากนักเรียนเป็นผู้ต้องสงสัย นะครับ และก็นักเรียนเหล่านั้นมาจากโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาสามลักษณะครับ คือลักษณะที่หนึ่งก็คือจากโรงเรียนปอเนาะ หมายความว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่มีสอนศาสนาอย่างเดียว และก็กลุ่มที่สองมาจากสถาบันโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา คือโรงเรียนที่สอนสามัญนี่แหละครับแต่ว่า ส่วนหนึ่งของเวลานั้นไปเรียนศาสนาด้วย และก็ส่วนที่สามนะครับก็คือมาจากโรงเรียนของรัฐเองครับคือวิทยาลัยเทคนิค นะครับหลายๆครั้งที่จับกุมก็เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิค มีทั้งสามกรณีครับ ทีนี้ เมื่อวันที่ห้าครับก่อนหน้านั้น สองสาม วันก็มีเหตุการณ์ และก็ถูกจับกุมไป ทีนี้ทางผู้ว่าจึงเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งเขตการศึกษาทั้ง คณะกรรมการอิสลามส่วนหนึ่งและก็ทาง สารกลางคือทางจังหวัดมาประชุมหารือก็ลงมติว่า ให้มีการปิดโรงเรียนอิสลามบูรพาที่จังหวัดนราธิวาสเป็นแห่งแรกครับ และก็เป็นมาตรการใหม่ของฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงครับในการที่จะแก้ปัญหาภาคใต้หลังจากที่มีมาตรการหลายๆมาตรการแล้วรวมทั้งมาตรการการล้อมหมู่บ้านเพื่อ เชิญผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยไปยังค่ายต่างๆที่มีอยู่ในภาคใต้ครับ ตรงนั้นไม่เป็นไรครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะถามคำถามแรกต่อ คณะรัฐบาลก็คือว่าผลจากการปิดโรงเรียนครั้งนี้ครับ ปรากฏว่านักเรียนหกร้อยสิบคนครับ เท่าที่ทราบยังไม่มีที่เรียน นะครับ และก็ที่สองก็คือจำนวนครูห้าสิบเก้าคนนี่ก็ไม่มีอาชีพรองรับ นะครับ ยิ่งในตอนนี้ครับเป็นช่วงระหว่างเทอมครับ อยากจะทราบว่าทางรัฐบาลมีมาตรการหรือได้แก้ไขปัญหา เหล่านี้อย่างไรและอย่างครับอันนั้นคือเป็นคำถามที่หนึ่งครับขอบคุณครับ
ผมนายวรากรสามโกเศศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคำถามที่หนึ่งก็คือเหตุผลในการปิดโรงเรียนอิสลามบูรพาและเพิกถอนใบอนุญาต ตอบก็คือกระทรวงศึกษาธิการ ขอเรียนว่าการดำเนินการปิดและเพิกถอนใบอนุญาตของโรงเรียนดังกล่าวมีผลจากการสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่พบว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าโรงเรียนอิสลามบูรพาเป็นแหล่งที่มีการประชุมวางแผนการก่อการร้ายการปลูกฝังอุดมการณ์ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติ ส่วนในคำถามที่สองนะครับเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นและมีการแก้ไขอย่างไรผมขอกราบเรียนดังนี้ครับ ภายหลังการเพิกถอนใบอนุญาตของโรงเรียนอิสลามบูรพาทำให้มีนักเรียนไม่มีที่เรียนจำนวนหกร้อยหนึ่งคนและครูจำนวนสี่สิบเก้าคน ไม่มีงานทำ ในการแก้ไขปัญหานั้นกระทรวงศึกษาธิการได้ตระหนักตระหนักถึงผลกระทบดังกล่าวและเตรียมการแก้ไขปัญหาโดย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง ได้เสนอผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาสออกคำสั่งจังหวัดนราธิวาสที่ หนึ่งสองหกหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการช่วยเหลือครูและนักเรียน ซึ่งได้กำหนดมาตรการรองรับการดำเนินการดังนี้ ข้อที่หนึ่ง จัดตั้งศูนย์เยียวยาช่วยเหลือครูและนักเรียนโรงเรียนอิสลามบูรพาณสำนักเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตหนึ่งโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ กระทรวงศึกษาธิการขอให้คำยืนยันว่าเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาส เขตหนึ่งนั้นพร้อมให้ความช่วยเหลือนักเรียนทุกคนที่จะเข้าเรียนในสถานที่ต่างๆรวมครูทุกคนที่เข้า ที่ ตกงานจากการที่ ไม่มีได้ถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปแล้วด้วย และผมอยากกราบเรียนว่าในคำถามสุดท้ายที่เขียนมาในกระทู้นะครับ ในเรื่องของบัญชีดำผมขอยืนยันว่ากระทรวงศึกษาธิการไม่มีบัญชีรายชื่อโรงเรียนที่เรียกบัญชีดำแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับขอขอบพระคุณครับ